ใหม่ดาวิกากล่าวไว้แบบนี้ ถึงเรื่องสร้างครอบครัวกับเต๋อฉันทวิชช์เป็นอีกหนึ่งคู่รักพระนางชื่อดัง ที่คบหาดูใจกันมานานระหว่าง ใหม่ดาวิกาโฮร์เน่ และเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี โดยแฟนคลับจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมและช่อง ยูทูบ รายการต่างๆ สาดหวานใส่กันไม่หยุดจนลุ้นข่าวดีเรื่องแต่งงาน สำหรับเรื่องสร้างครอบครัว สาวใหม่ดาวิกาก็ได้เปิดใจไว้ว่า ที่เคยบอกว่าไม่พร้อมก็คือไม่ได้ปฏิเสธ แต่คิดว่าทั้งคู่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เป็นหลักของชีวิต ยังอยากทำงาน ก็รออีกหน่อยอาจจะใช้เวลา เราไม่รู้อนาคตเลยว่าจะเป็นอย่างไร ทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว เอาล่ะจ้า ไม่พร้อมแต่ก็ไม่ปฏิเสธ ถ้าถูกขอแต่งงานขึ้นมาจริงๆ ก็พร้อมแต่งนั่นแหละจ้า มารอลุ้นข่าวดีของพวกเขากันต่อดีกว่าอีก